อ่ะไปกันต่อสำหรับซีรีส์เกาหลีที่หลายคนจับตามองนะครับเพราะว่าเป็นการรับบทนำครั้งแรกของ Jisoo BLACKPINK เลย
ค่ะ
สำหรับเรื่อง Snowdrop นะครับคือมันมีข่าวมาว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะโดนระงับการถ่ายทำแต่ล่าสุดนะครับเขาบอกว่าได้ถ่ายทำต่อแล้วแต่จะต้องมีการจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยแหละครับ
อืม ค่ะ
ความคืบหน้าเกี่ยวกับข้อเรียกร้องของชาวเน็ตแล้วก็ผู้ชมชาวเกาหลีใต้นะครับที่มีการล่ารายชื่อเรียกร้องให้ทางการเนี่ยแบนไม่ให้ออกอากาศซีรีส์ Snowdrop ผลงานแสดงนำเรื่องแรกของ Jisoo สมาชิกวง BLACKPINK ประกบกับพระเอกหน้าใสนะฮะอย่างจองแฮอินเนื่องจากเนื้อหาเรื่องราวที่มีการบิดเบือนประวัติศาสตร์ครับ โดยตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ซีรีส์อย่าง Snowdrop ที่มีกำหนด on air ทางสถานี เจ ที บี ซี ในเดือนกันยายนนี้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่มีการบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ครับว่าเกาหลีใต้อยู่ภายใต้การควบคุมของผู้นำเผด็จการทหารที่กล่าวหานักศึกษาผู้ออกมาประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยว่าเป็นสายลับเกาหลีเหนือ
ซึ่งพล็อตหลักซึ่งพล็อตหลักของซีรีส์นะคะจะเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนนึงค่ะที่ได้ช่วยชีวิตผู้ประท้วงนะคะซึ่งแท้จริงแล้วเป็นสายลับปลอมตัวมาสืบข้อมูลทำให้เนื้อเรื่องนั้นถูกมองว่าไปสร้างความชอบธรรมให้กับข้อกล่าวหาของนายพลเผด็จการนะคะที่มีต่อผู้ประท้วงนั่นเองไม่เท่านั้น character ที่สาวจีซูแบล็คพิงค์นะคะสวมบทก็คืออึนยองโชค่ะยังไปเหมือนกับชื่อของผู้ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะที่มีตัวตนจริงในเหตุการณ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จนทำให้ผู้สร้างนั้นต้องประกาศเปลี่ยนชื่อตัวละครตัวนี้ในเวลาต่อมา เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะล่าสุดทำเนียบน้ำเงินหรือว่าทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้มีแถลงถึงข้อเรียกร้องนะคะไม่ให้ออกอากาศซีรีส์ Snowdrop ว่าทางผู้สร้างนั้นยืนยันค่ะเพราะว่าการเปิดเผยเรื่องย่อแล้วก็การแนะนำตัวละครที่ปล่อยออกมานะคะเป็นเพียงบางส่วนทำให้เกิดความเข้าใจผิดตามมาและตามข้อกำหนดเกี่ยวกับเสรีภาพสื่อทำให้ทางผู้สร้างนะคะมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการถ่ายทำต่อไปได้เพราะถือว่าเป็นสิทธินะคะในการสร้างสรรค์และการแสดงออกทางความคิดผ่านทางผลงานสื่อบันเทิงค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับทางทำเนียบน้ำเงินย้ำว่าหากภายหลังมีการตรวจสอบแล้วพบว่ามีการบิดเบือนประวัติศาสตร์จริงทางผู้สร้างจะต้องรับผิดชอบในความผิดที่เกิดขึ้นซึ่งนั่นหมายความว่าซีรีส์ Snowdrop ครับมีสิทธิ์จะถูกระงับการออกอากาศเหมือนซีรีส์อย่าง Choson Exodus ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ on air ต่อนะครับหลังจากได้ฉายเพียงสอง episode เนื่องจากถูกตรวจสอบพบว่ามีการบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างร้ายแรงจริง ก็ได้ชมกันกันยายนนี้นะฮะเพราะหลายคนก็จับตาโดยเฉพาะชาว
ค่ะ
Blink เนี่ยคือก่อนหน้านี้จีซูนะครับเคยเล่นซีรีส์มาแล้วแหละแต่ว่าเป็นการรับเชิญ
อืม ค่ะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยมารับบทนำเลยแล้วเขาบอกว่าทีมผู้สร้างนะฮะมาจากเรื่อง
ใช่
Sky Castle ด้วย
อืม ถูกต้อง
ซึ่งนี้ก็คือดังมากๆเลยนะ
ใช่แล้วนะคะ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าจับตามองมากๆ แล้วจีซูก็คือทุ่มเทกับเรื่องนี้มากนะคะ